เอาใจมีโอฝาสีวาล์วหน่อยครับคอลิด90 องศามีปอดสำหรับใส่รถฝาสีวาล์วฝาสีวาล์วมีโอแบบนี้นะ ก็คือว่าไม่ได้ขายฝาวันนี้คือจะมารีวิว คอไอดีมีปอดนะลดอาการสะดุดรอบต้น เวลาเร่งคันเร่งแล้วมีอาการแบบปั๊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 บแบบนี้แหละก็คือว่าช่วยได้นะก็คือ รถมันมีอาการน้ำมันหนาคือว่าปอดไอดีก็คือกล่องกักเก็บไอดีในย่านรอบต่ำแล้วก็สามารถเพิ่มความแรงในย่านรอบสูงได้ด้วยโดยการไล่เข็มแล้วก็ไล่หนุ่มๆเข้าหาแล้วก็โมทางเดินน้ำมันให้ไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะเนี่ยครับปัญหาเด็ดที่ว่าลดอาการสะดุดวอดวูบวอดอะไรน้ำมันหนาน้ำมันบางอะไรคือได้หมดเลยตัวนี้เลยนะตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งเปิดเป็นมีโอฝาสีวาล์วนะมีโอฝาสีวาล์วก็รูปอร์ตเดิมมันเนี่ย รูปอร์ตเดิมมันจะ ประมาณนี้นะ29รู้สึกว่า29 23แล้วก็ผมจะเปิดให้ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าลูกค้าสั่งเป็นใส่คำเป็นเอ็นโปนะไม่ได้ขายเอ็นโปนะแต่ว่าวันนี้คลิปนี้ก็คือว่าลูกค้าสั่งทำคอมีโอ มีปอด องศา90องศาหันไปด้านหลังนะหันไปด้านหลังตรงๆนะของมีโออ่ะลูกฝามีโอหรือว่าคนไหนที่เอาไปแปลงฝามีโอสีวาล์วก็สามารถสั่งทำผมได้นะตอนนี้บอกราคาเลยอยู่ที่ 1,500 บาทนะ 1,500 บาทถ้าซื้อแยกนะซื้อแยกเดี๋ยวถามเยอะอีกซื้อแยกมีปอดนะปอดซื้อไปทำเองนะ350นะมีปอดมีกิ๊บมีท่อแล้วก็มีท่อยางประมาณนี้แหละ350เอาไปทำเองก็รีดเปล่าๆไม่เปิดไม่อะไรเลยนะก็อยู่ที่580แล้วก็ถ้าให้เปิดนะให้เปิดก็คิดอยู่ที่350นะ350ไม่แพงนะผมบอกเลยเพราะว่า ไอตัวเกียร์ผมหักไปหลายรอบแล้วผมว่ามันไม่คุ้มหรอก ก็อะไรอีกแล้วก็แป้นหมุนแป้นหมุนรอบนี้ใช้เป็นของคาบูนะของคาบูมันจะถูกหน่อยก็คือว่าซื้อแยกก็อยู่ที่150มีหลายสีให้เลือกนะแต่ถ้าเป็นสีขาวอ่ะสีเงินอ่ะมันจะได้ของเร็ว แต่ว่าสีอื่นจะช้าหน่อยเพราะว่าต้องสั่งเข้ามาแล้วก็มีแผ่นเมกะไลท์แบบเดิมๆนะเป็นของ BO เลยเดิมๆแผ่นละ80 บาทนะตัวนี้ไม่แพงก็ใช้พอๆกับไอตัวที่เป็นสีส้มๆนี่แหละแต่ว่ามันถูกกว่าแค่80 บาทก็ตัวนี้มันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะก็คือว่าไอแผ่นเมกะไลท์ตรงนี้มันจะไม่มี O-ring ใช่ไหมมันสามารถเปิดเพิ่มได้โดยไม่ทะลุนะ และน็อตถ้าซื้อแยกนะผมก็มีขายนะตัวละ10 บาทนะมันรู้สึกมี4ตัวเบอร์10นี่ผมแถมไปให้ด้วยนะเพราะว่าผมต้องแบบให้ลูกค้าจำได้ว่าทางมันหันไปทางไหนเนี่ยเวลาเราใส่อะเวลาเราใส่ทางเดินของอากาศมันจะไม่ลื่นใช่ไหมผมก็เลยทำเครื่องหมายให้ไปเสร็จเรียบร้อยเลยแค่ไปใส่อย่างเดียวและอย่างเขาคาบูตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ เด็ดเอ็นโปและก็เกเหลี่ยม ฝาดำก็ใส่ได้นะฝาดำเพิ่มอีก200ถ้าเด็ดเอ็นโปเกเหลี่ยมไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มตังค์ ประมาณนี้แล้วทางเดินด้านใน ของเขาเป็น N Pro ใช่ไหมผมก็เปิดรับอยู่ที่31มิลเพราะว่า N Pro ปากหลังลูกเร่งมัน30ใช่ไหมมันยังไงมันก็ไม่เกิน30อยู่แล้วมันอยู่ที่29.5แต่ผมเปิดรับเป็นกลวยรอไว้เลยก็คืออยู่ที่31ก็คือ open เลยแหละแล้วก็รูด้านในเป็นทรงกลม28แล้วก็ด้านนอกเนี่ยผมจะเปิดให้ใหญ่กว่าไอ้ช่อง port เดิมช่อง port เดิมนิดนึงก็คืออยู่ที่26 26 26 29.5 ประมาณนี้นะถ้าคิดเป็นรูกลมก็27ครึ่งหรือ28ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันจะรีดอากาศได้เยอะตัวนี้เป็นลูกสเปค66นะ66ชัก5ดันโล4วาล์วลูกค้าแบบอยากได้แบบต้นแรงๆจี๊ดๆแล้วก็ท้ายเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ลดอาการสะดุดเนี่ยเพราะว่าเวลาเราเปิดคันเร่งใช่ไหมเราก็ได้เปรียบกว่าชาวบ้านแบบเปิดแล้วป๊าดไปเลย เอาแบบนั้นกันเลย คนไหนสนใจก็ทักมาได้นะฟรีติ๊กเกอร์1แผ่นด้วยนะของมีไหมนะเอิ้นมาปัญหาจบครบวงจรครับของไม่มีจะรีวิวทำไมครับพร้อมทำตลอดทั้งปีครับโอเครู้เรื่องครับหลังจากโอนจ่ายก็สามารถแจ้งกันเลยครับว่า ของเราสเปคอะไรรู port เท่าไหร่ รถรุ่นไหนอยากได้แบบไหนรุ่นไหนแปลกๆก็ทักมาได้ครับทักมาได้ สำหรับคนที่ไม่เรื่องเยอะก็ดูคลิปแล้วก็สามารถใช้เครื่องแอปเครื่องเลขแล้วแคปหน้าจอแล้วก็คิดเป็นราคาจำนวนได้เลยก็บวกส่ง100นะทุกครั้งของผมจะบวกส่ง100ทุกครั้งเดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูกันดีกว่าเนี่ยใส่ให้ดูสวยๆกันเลยถ้าใส่อยู่ในโฟก็อยู่ลักษณะแบบนี้เลยสวยๆ ประมาณนี้นะประมาณนี้ ไอเรื่อง port ผมไม่ต้องรีวิวเยอะเลยแล้วผมรีวิวมาหลายคลิปแล้วสำหรับคน FC ก็รู้กันดี เดี๋ยวผมมาใส่ให้ดู เดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูในฝาแป๊บนึงครับ ใส่ปุ๊บก็ได้ลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยลักษณะแบบนี้ รูมันจะใหญ่มาอีกนิดนึงนะลูกค้าสามารถไปเปิดเพิ่มได้ทั้งคอลีดแล้วก็ที่ฝานะเปิดให้มันรับกันนะแค่เกียร์ตัวนี้อย่างเดียวบางคนก็ช่างแล้วทำไมมันเป็นขอบเพราะว่าถ้าไม่อยากให้เป็นขอบก็ลูกค้าต้องส่งฝามาแล้วก็ให้ผมเจียร์ฝาด้วยถึงมันจะ match แบบ 100% นะประมาณนี้นะ เนี่ยผมใส่ให้ดูเลยเอาเผื่อคนไหนแบบนึกภาพไม่ออก พอไปถึงก็ไปเกียร์ขอบๆนิดหน่อยที่ port เดิมนะแล้วก็ ใส่กาวด้วยนะอย่าลืมถ้าคอรั่วมันจะเร่งนะ ถ้าคอมันเร่งนะผมถ้ารถมันมีอาการแบบเดินรอบสูงผมแนะนำให้สตาร์ทเครื่องแล้วก็ฉีดน้ำมันเบนซินนะถ้ารถดับแสดงว่าคอมันรั่วหรือว่าใช้น้ำฟองสบู่ก็ได้ฉีดเข้าไปหาขวดแล้วก็ฉีดเข้าไป มันจะอยู่สวยๆลักษณะประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนี่คือฝามีโอสีวาล์วอันนี้ลูกค้าสั่งเป็น66ชัก5นะ6ชัก5เนี่ยตัวนี้เป็นนายแบบเลยนะเป็นฝาของผมเอง เดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่ามันจะติดอะไรไหมผมลอง test ดูแล้วมันไม่ได้ติดโครงนะก็คือจะใส่ได้เลยเนี่ยปกติถ้ามันต่ำมันจะติดครีบตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ไม่ติดโครงไม่ติดอะไรเลยนะประมาณนี้นะสนใจก็ ทักเฟซมาได้นะเฟซหนึ่งเป็นระบบโอนเงินนะพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแคมติ้งหรือว่ากดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้นะ คาบูมีขายนะแถมนิดนึงคาบูมีขายลูกละไม่กี่บาทครับ30คว้างปาก ถ้าอยากได้ก็ทักมาครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวให้ดู ให้อดสงสัยไปก่อนประมาณนี้นะ เนี่ย ตัวอีกทีนึงตัวอีกทีนึง เนี่ยพอแบบนี้เลยสำหรับใส่ฝามี4วาล์วมีโอ ก็คือ 1,500 บาทนะไม่รวมส่งบวกค่าส่ง100 บาทโอเครู้เรื่อง